ภาพลูกชายของพี่ฉอดค่ะ เป็นดาราได้เลยนะเนี่ย เผยโฉมลูกชายพี่ฉอดสายทิพย์ วันนี้เราจะพาทุกท่านนั้นมารู้จักกับที่ปรึกษาทางใจให้กับใครหลายๆคนอย่างยาวนานค่ะ นั่นก็คือพี่ฉอดสายทิพย์นั่นเอง วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาดูภาพของลูกชายพี่ฉอดสายทิพย์กันว่าจะหล่อระดับพระเอกอย่างที่ว่าหรือไม่ เชื่อว่าไม่มีใครทราบละค่ะว่าพี่ฉอดนั้นมีลูกชาย เพราะเขาคนนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่โด่งดังมากๆ แต่ไม่ค่อยเปิดเผยในเรื่องของครอบครัวหรือส่วนตัวสักเท่าไหร่ เขาคนนี้เป็นที่หลายคนรู้จักกัน มักจะเป็นที่ปรึกษาในเรื่องหัวใจและการใช้ชีวิตอยู่บ่อยครั้งค่ะ นั่นก็คือพี่ฉอดสายทิพย์นั่นเอง รู้จักกันดีแล้วถูกต้องไหมล่ะคะ ชื่อของพี่ฉอดจริงนั่นก็คือสายทิพย์มนตรีกุล ณ อยุธยานั่นเองค่ะ เป็นที่รู้จักกันในชื่อของดีเจพี่ฉอดนั่นเอง คุณหน้าคุณตากันไหมคะ พี่ฉอดเป็นนักจัดรายการวิทยุและผู้บริหารเลยนะคะ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งเป็นประธานบริหารบริษัทแกรมมี่เลยล่ะค่ะ และยังคงเป็นประธานเจ้าหน้าที่บริหารของบริษัท GMM แกรมมี่จำกัดมหาชนอีกด้วย เรียกได้ว่าให้คำปรึกษาใครหลายๆคนอย่างยาวนานเลย แต่ว่าพี่ฉอดนั้นไม่ค่อยที่จะเปิดเผยในเรื่องของตัวเองสักเท่าไหร่ ส่วนใหญ่แล้วมักจะให้คำปรึกษาและไม่ค่อยมีใครที่จะสัมภาษณ์พี่ฉอดกันสักเท่าไหร่ละค่ะ แต่ที่หลายคนไม่ค่อยทราบก็คือพี่ฉอดเคยแต่งงานไปแล้วนั่นเองค่ะ และเปลี่ยนนามสกุลเป็นประภาสานนท์แล้วนั่นเองค่ะ มีลูกชายหนึ่งคนแล้วนะ นั่นก็คือน้องน็อตมนัสสิทธิ์ประภาสานนท์นั่นเอง จากนั้นก็ได้หย่ากันกับสามีและกลับมาใช้ราชสกุลเดิมก็คือมนตรีกุล ณ อยุธยาค่ะ ปัจจุบันลูกชายได้ทำงานอยู่ที่ต่างประเทศลอสแอนเจลิสค่ะ ประเทศสหรัฐอเมริกา ปัจจุบันนี้พี่ฉอดอยู่ในวัย 63 ปีแล้วล่ะค่ะ คบหากันกับเอ็ดวรลิศในวัย 42 ปี ถึงทั้งคู่จะไม่ออกมาบอกสถานะตอนนี้ว่าคืออะไร แต่จากภาพที่ออกมาก็พอจะทราบกันดีค่ะว่าอายุที่ห่างกันถึง 19 ปีนั้น ไม่สามารถเอามาเป็นอุปสรรคในเรื่องความรักได้เลยล่ะค่ะ และในวันนี้เราเลยไม่พลาดจะพาทุกท่านมาชมสำหรับความหล่อที่บอกได้เลยนะคะว่าหล่อตี๋หน้าใสสูงโป่ง คงจะถูกใจสเปคสาวๆกันมากเลยทีเดียวละค่ะ จะหล่อขนาดไหนลองมาชมภาพไปพร้อมๆกันเลยค่ะ